ดูด่วนจับตารายชื่อทีมชาติไทยชุดใหญ่วันนี้ลุ้นธีราทรคัมแบ็กส่วนเมืองทองหากองหน้าด้านบุรีรัมย์ปรับทัพโหดปิดท้ายพลังการได้ประตูใหม่เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ด่วนๆกันเลยช่วงแรกขออัปเดตเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยวันนี้จะมีการประกาศรายชื่อ ลุยศึกฟุตบอลคิงคัพที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับโดยเกมแรกเนี่ยจะเริ่มคือในวันที่4กันยายนไทยจะเจอกับฟิจิแล้วก็นัดที่2นะครับก็คือรอบชิงชนะเลิศ ในวันที่7กันยายนก็ดูกันว่าไทยเนี่ยจะเจอกับใคร วันนี้จะมีการประกาศรายชื่อนะครับซึ่งทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขามีการประกาศรายชื่อเรียกได้ว่าอลังการเลยไปดูกันได้นะครับก็จะยิง แบบแสงอะไรเนี่ยเป็นรูปนักเตะเนี่ยขึ้นไปที่หน้าสนามศุภชลาศัยนะครับแล้วก็หลังจากประกาศรายชื่อเนี่ยก็จะมีเรื่องของการพูดคุยวิเคราะห์รายชื่อด้วยอิชิอิก็ไปนะครับซึ่งผมก็ไปมีพี่เต้มีพี่ตู่พี่วิทย์วิเคราะห์บอลจริงจังไปเจอกันได้ผมไปจัดรายการหลังการประกาศรายชื่อที่นั่น วันนี้ที่น่าสนใจคือรายชื่อทีมชาติไทยนะครับโอ้โห น่าติดตามมากเพราะว่า list รายชื่อ50คนที่อิชิอิ list มาเนี่ยผมได้เห็นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ในหลายๆเรื่อง เรื่องแรกคือก็ต้องจับตาเรื่องราวของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับอย่างที่ทราบพี่อุ้มธีราทรเนี่ย ยังคงอยู่ใน ผลงานดีมากๆกับบุรีรัมย์นะครับยังเป็นกำลังสำคัญแล้วก็ยิงประตูในไทยลีกได้สภาพร่างกายเนี่ย 100% แต่ช่วงหลังนี่อิชิไม่ได้เรียกพี่อุ้มกลับมาแต่ในคิงคัพหนนี้เนี่ยปรากฏว่าชื่อของพี่อุ้มเนี่ย มีอยู่ใน list 50 คน แล้วผมก็มองว่า ประสบการณ์ของพี่อุ้มยังช่วยได้ทั้งเล่นแบ็คทั้งเล่นตรงกลางแล้วผมว่าทีมชาติไทยเนี่ย ขาดมิติ ใน การพาบอลจากหลังไปหน้า การได้พี่อุ้มมาเนี่ยผมรู้สึกว่าจะช่วยได้เยอะแต่ก็ขึ้นอยู่กับอิชิอินะครับแต่แค่จะมาบอกว่ารายชื่อ50คนที่ list กันมาเนี่ยมีชื่อของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน ลุ้นกัน ผมคิดว่ามีโอกาส comeback แต่ก็ต้องติดตามเพราะสุดท้ายอาจจะมีชื่อแต่ก็จะไม่ใช่23คนก็ได้รอดูแต่เชื่อว่าแฟนบอลเนี่ยก็อยากเห็นพี่อุ้ม comeback กลับมานะครับมาช่วยประคองน้องๆประสานงานกับพี่เจชนาทิพย์อันนี้เรื่องแรกให้จับตามอง ถ้าเกิดมานะโอ้โห ทีมชาติไทยก็น่าจะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นในส่วนของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันนะส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากก็ให้จับตาดูแล้วกันว่า23ผู้เล่นจะเป็นใครแต่ผมรู้สึกว่าผู้เล่นอาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะอิชิก็คงจะเรียกนักเตะที่ใช้งานอยู่ประจำพี่เจชนาทิพย์เนี่ยอันนี้ติดแน่นอนนะครับ นักเตะต่างที่มาจากต่างประเทศอย่างสุประโชค บรเมศอาจวิไลอันนี้ก็ลุ้นแล้วกัน วันนี้ติดตามกันนะครับ23รายชื่อจะได้รู้กันแล้วว่าใครคือ นักเตะไทยที่จะไปลุยคิงครับเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันนะครับนี่เรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวันนี้เดี๋ยวรู้จากนั้นไปดู U23 กันหน่อย U23 เนี่ย ก็เตรียมทีมฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเขาจะแข่งขันฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับในระหว่างวันที่ 3-9 กันยายนที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม confirm นะครับว่า U23 เนี่ยเตะที่ธรรมศาสตร์นะครับคุณผู้ชมไปดูกันได้ตอนแรกจะเตะที่ BG แต่ปรากฏว่า BG เขามีการปรับปรุงเรื่องของสนามหญ้า ให้มันดีกว่าเดิม เขาเลยเปลี่ยนแผนแล้วไปเตะที่ธรรมศาสตร์ก็ไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่นะครับโดยการฝึกซ้อมครั้งแรกเนี่ยมี12คนเพราะว่าฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมันยังไม่จบ มันยังไม่จบนัดที่3ไงพอจบนัดที่3ปุ๊บโค้ชวังก็จะได้ตัวเข้ามาเต็มๆ ตอนนี้เนี่ย ชุดนี้ U23 เนี่ยที่น่าสนใจคือมีธนกฤษโชติเมืองปักคณะคำยกแล้วก็อิคราสสันหลน มานะ เพราะว่านี่คือ3นักเตะที่เล่นไทยลีก แล้วก็เป็น3นักเตะที่น่าสนใจโค้ชวังบอกว่าในชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยจะดีกว่าชิงแชมป์อาเซียนแน่นอนนักเตะทุกคนพร้อมมากๆรอรู้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็สู้เต็มที่นะก็จะเรียกมาเข้าแคมป์เก็บตัวแล้วก็จะมีการตัดให้เหลือ23คนในการลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับวันที่3กันยาไทยเจอมองโกเลียนะครับทุ่มครึ่งที่ธรรมศาสตร์สเตเดียม6กันยายนไทยเจอกับเลบานอนทุ่มครึ่งที่ธรรมศาสตร์เช่นเดียวกันแล้วก็9กันยายน ทุ่มครึ่ง ไทยเจอกับมาเลเซียนะครับ โดยรายการนี้จะเอาแชมป์กลุ่มทั้ง11กลุ่มและอันดับ2ที่มีผลงานดีที่สุด4จาก11กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียแข่งที่ซาอุนะครับระหว่างวันที่7ถึง25มกราคมเนี่ยแหละคือรายการสำคัญที่สุดเราต้องไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายให้ได้และอีกอย่างได้เล่นในบ้านตัวเอง แล้วเขาอันดับ1 11กลุ่มแล้วก็อันดับ2ที่ผลงานดีที่สุด4จาก11กลุ่มเพราะฉะนั้นเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยยังไง ต้องเข้ารอบสถานเดียวครับคุณผู้ชมไม่มีทางเลือกอื่นถ้าไม่เข้ารอบเนี่ยหนัก ผมว่าต้องเข้ารอบให้ได้เพื่อนๆคิดยังไงคิดว่าไทยเราจะเข้ารอบได้หรือเปล่าคอมเมนต์เข้ามากันครับ จากนั้นก็อยากไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมโอ้โหน่าติดตามมาก ไปเริ่มกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีการปรับทัพนะครับนี่บุรีรัมย์ต้องยอมรับว่าเขาเปิดหัวสวยสุดในฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับชนะรวดทั้ง2นัดเก็บได้6แต้มเต็มแต่เขาก็พยายามปรับปรุงแก้ไขข้อผิดพลาด สตอยโควิดที่ลงเล่นเนี่ยดูฟอร์มแล้วไม่น่าประทับใจโดนเจาะตลอดนี่บิ๊กฮันยังบอกเลยว่า เชียงรายจะเจาะฝั่งขวาของสตอยโควิดเนี่ยแหละแต่ปรากฏว่าบุรีรัมย์เห็นว่านี่คือข้อผิดพลาด เกมรุกเยอะเกมรับไม่ดีก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าแบ็คขวาเนี่ยเขาได้แซนดี้วอลมาก็จะมายืนนะครับ ส่วนก็ปรับคือเอาสตอยโควิดออก จากรายชื่อแข่งฟุตบอลไทยลีกแล้วไปดึงโกรันเคาสิทธิ์กลับมาโอ้โห ปึกกว่าเดิมครับเนี่ยโกรันเคาสิทธิ์คือนักเตะที่บุรีรัมย์ขาดหายไปในช่วง2เกมแรกจะเห็นได้ชัดว่า บุรีรัมย์โดนเจาะแล้วเสียประตู บุรีรัมย์เนี่ย เสียไป3ประตูใช่ไหมเกมแรกเสียลำพูนเกมที่2เสียอุทัยเขาก็มองว่าทีมระดับบุรีรัมย์เนี่ยเกมรับมันต้องดีกว่านี้แล้วขาดคนที่คอยปัดกวาดอยู่ข้างหน้าได้โกรันเคาสิทธิ์กลับมาเนี่ยกลางบุรีรัมย์แข็งแกร่งก็จะทำให้ธีราทรโรเบิร์ตซูเล่นง่ายขึ้นนะโหปรับทัพครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปรับทัพที่แฟนบอลบุรีรัมย์โอเคเลยเพราะว่าคิดถึงเคาสิทธิ์ประสบการณ์เนี่ยช่วยเหลือ บุรีรัมย์ได้สบายเลยแล้วก็ทำให้บุรีรัมย์แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมอีกโอ้โหดูจากขุมกำลังคือ เอาใครมาก็ทดแทนกันได้หมดจริงๆสำหรับทัพปราสาทสายฟ้าได้เคาสิทธิ์กลับมากลางก็น่าจะแน่นขึ้นก็เดี๋ยวรอดูว่าในช่วงท้ายเนี่ยบุรีรัมย์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกหรือเปล่าจะเสริมใครเข้ามาอีกหรือเปล่ารอดูแล้วกันแต่ผมคิดว่าตอนนี้ไม่ต้องเสริมแล้วครับตัวผู้เล่นครบสมบูรณ์ ได้สุพนัทกลับมาก็ยิงประตูได้เลยบิโซลี่ก็ยังฟอร์มดีสุภชัยก็ยิง100ลูกให้กับบุรีรัมย์ได้ยังมีธีราทรอีก ครบเครื่องแล้วก็แน่นสุดๆจริงๆสำหรับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด จากนั้นไปพูดถึงเมืองทองกันหน่อยเมืองทองเนี่ยอยากให้แฟนกิเลนผยองจับตามองช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะรอบนี้นะครับเกี่ยวกับการดึงศูนย์หน้ามาเพราะว่าล่าสุดเนี่ยการใช้บาตาต้าแชมเปียเนี่ยลงไปปุ๊บไม่ตอบโจทย์แล้วมันก็เห็นได้ชัดว่าถูกเปลี่ยนตัวออกเร็วมาก มันก็เป็นสัญญาณชี้ชัดว่าโอกาสของบาตาต้าเนี่ยน่าจะยากและกับทีมเมืองทองและประกอบกับตอนที่เมืองทองเปิดตัวเนี่ยพี่เป้ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเมืองทองไม่ปิดโอกาสที่จะดึงนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเสริมแนวรุกซึ่งตอนนี้ปัญหาของเมืองทองคือการขาดศูนย์หน้าที่เก็บบอลบังบอลแล้วก็ไว้ใจได้ คือตรงกลางก็มีปัญหาแหละแต่ตรงกลางเนี่ยยังขยับคนนู้นมาช่วยได้แต่ศูนย์หน้าเนี่ย ขยับใครไปเล่นมันก็หายไปจากเกมตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองทองเนี่ยอาจจะต้องเสริมกองหน้าและผมคิดว่าเขาคงมีแผนแหละแต่อยู่ที่ว่าจะไปลงเป็นกองหน้าประเภทไหนกองหน้าไทยไม่น่ามีหรอกเพราะว่าตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วแต่กองหน้าอาเซียนหรือกองหน้าต่างชาติอาจจะมี รอลุ้นแล้วกันคือตอนนี้ปัญหาของเมืองทองคือตรงกลางกับกองหน้าใช่ไหมแต่ผมคิดว่าตรงกลางเนี่ย คือมันน่าเป็นห่วงตรงที่ว่ามันไม่มีตัวคอยสกรีนให้กับกองหลังเลยแต่ เดี๋ยวเอาสตราส์โสรวิทย์เล่นด้วยกันเรื่อยๆอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม หรืออาจจะให้ต้องคณะคำยกกันลงมาต่ำมากขึ้นกว่าเดิมมันยังปรับแก้ได้แต่กองหน้าเนี่ยพอมันไม่มีตัวพักบอลตัวยิงเนี่ยมันเหนื่อยไงจะเอาเมลวินเอาโรบักไปเล่นมันก็ไม่ได้ถูกโฉลกเท่าไหร่ไม่ได้ถูกจับตอบโจทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยให้จับตาดูเมืองทองกองหน้าอาจจะมีมาเพิ่มนะครับปิดท้ายพลังการนะครับพลังการเนี่ยล่าสุดเนี่ยเติมผู้รักษาประตูเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับไปคว้าตัวกฤษณะภูมิลินทร์นะครับผู้รักษาประตูวัย 20 ปีดีกรีทีมชาติไทย U19 นะครับเคยเป็นเยาวชนของฮอฟเฟนไฮม์ทีมชื่อดังในบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยโอ้โหใช้ประตู วัยรุ่นเลยนะพลังการเพราะกิติพงษ์เนี่ยฟอร์มยังไม่แน่นอนเขาเลยต้องเสริมเข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวรอติดตามพลังการเขาบอกว่าตลาดยังไม่ปิดเดี๋ยวมีเสริมอีกโอ้โหเสริมแบบจัดเต็ม พังตรงไหนแก้ตรงนั้นครับสำหรับพลังการเนี่ยโหนัดหน้าเมืองทองเจอพลังการเนี่ยน่าดูมากนะเล่นที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมวัดกันมันแน่ น่าติดตามนะครับไปชมไปเชียร์กันที่สนามทันเดอร์โดมสเตเดียมกันเยอะๆเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมขอปิดท้ายกันที่เรื่องราวของแบรนด์ไทยสู่ระดับโลก ไอมาเน่นะครับเปิดตัว ชุดแข่งขันใหม่ของทีมจิมบีกาไตเฮน่านะครับ จิมบีกาไตเฮน่าก็คือต้นสังกัดของมูฮัมหมัดอุสมันมูซานักฟุตซอลทีมชาติไทยที่ล่าสุดคว้าแชมป์ลีกสเปนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ปีนี้ไอมาเน่ไปผลิตเสื้อให้จิมบีกาไตเฮน่าและผลิตออกมาสวยมากนะครับดูคุณผู้ชมมี4สีเลย4แบบนะครับก็มีสีทีเด็ดก็เนี่ยแหละชุดเหย้าของเขานะครับ แล้วก็มีชุดเยือนสีขาวแล้วก็มีสีดำด้วย คือต้องยอมรับว่าไอมาเน่เขาพยายามผลักดันแบรนด์เนี่ยไประดับโลกแล้วก็ผลักดันวงการฟุตซอลไทยนะให้แข็งแกร่งขึ้นให้มูฮัมหมัดอุสมานมูซาไปเล่นลีกสเปนไปเป็น partner เพื่อจะส่งนักฟุตซอลไทยไปอยู่ลีกสเปนเพิ่มมากขึ้นและนี่ผลิตชุดแข่งใหม่การันตีว่าแบรนด์จากไทยก็สามารถเป็นระดับโลกได้สุดจริงครับไอมาเน่นี่นะครับก็ฝากเสื้อด้วยไปซื้อกันได้นะเสื้อสวยด้วยมูฮัมหมัดอุสมานมูซาใส่ เม็ดตั้งเป้านะปีนี้ป้องกันแชมป์ลีกสเปนแล้วก็ไล่ล่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นแชมป์ที่มูฮัมหมัดยังไม่เคยได้และต้องการได้เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับมูฮัมหมัดส่วนเรื่องของการถ่ายทอดสดเดี๋ยวเราติดตามอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเขตกราโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเขตกราโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ